กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายจิรทัศน์ ไกรเดชา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคเพื่อไทย วันนี้ผมมีเรื่องมาหารือกับท่านประธาน ผ่านไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเฉพาะในพื้นที่ของผมในอำเภอลาดบัวหลวงอำเภอบางซ้ายอำเภอเสนาอำเภอบางบาน และอำเภอผักไห่โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอผักไห่นะครับ โดยคลองห้วยทรงนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรนะครับ ซึ่งน้ำไม่มีในการทำการเกษตรนะครับ มอเตอร์ไซค์สามารถไปวิ่งในคลองได้เลย ก็ วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ช่วยจัดสรรน้ำนะครับในการทำการเกษตรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้ง 16 อำเภอนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดอยุธยานะครับ ได้ขนานนามว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำในอดีตนะครับ ก็วิงวอนนะครับทางรัฐบาลช่วยจัดสรรน้ำในการให้พี่น้องชาวอยุธยาได้ทำการเกษตรนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวอำเภอบางบาน โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลสะพานไทยนะครับ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ น้ำประปานะครับ ไม่มีการใช้ในการอุปโภคและบริโภคนะครับทำให้พี่น้องได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ เป็นระยะเวลามานานพอสมควรนะครับ ทั้งมีปัญหาทั้งน้ำหยุดไหลและน้ำมีกลิ่นมีสีนะครับ ก็วิงวอนนะครับกรมทรัพยากรน้ำนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ช่วยจัดสรรงบประมาณนะครับ หรือส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูแล เพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวอำเภอบางบาน และพี่น้องชาวสะพานไทยหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 4 นะครับ ขอฝากท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ